เอานี่นะฮะเรามาดูนี่เลย
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
นี่คือหมาไม่มีขน
หมาใช่ไหมครับ
หรือเรียกอย่างหนึ่งคือ Chinese Cat Dog เนี่ยคือหมาพันธุ์นี้เนี่ยรู้ไหมมันได้รางวัลชนะเลิศมาแล้วนะ
โอ้โหเหรอครับ
รางวัลชนะเลิศขี้เหร่ที่สุดในโลก
โอ้โหรางวัลนี้ก็ยังมีด้วยนะครับ
ใช่ฮะแต่ว่าจะดูนะฮะเห็นไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายๆหมาที่บ้านไทยบ้านที่ประเทศไทยเหมือนกันฮะตามวัดเนี่ยจะมีเยอะมากเลยฮะพันธุ์นี้
ดู ไม่ใช่ครับมันคนละเรือนกันครับโอ้โห
เอาแล้วไม่คนละกันฮะคือนี่คือสายพันธุ์ของเขานะฮะไม่ใช่ขี้เรือนนะฮะนี่คือ
สายพันธุ์ของเขาคือ
พันธุ์ของเขา
ไซนีสเก็ตด็อกนะครับ
นะฮะดูจากตัวลูกมันฮะน่ารักมากฮะ คือหมาพันธุ์นี้เนี่ยเหมือนการทำทรงผมนะฮะตัดผมแล้วไว้ผมตรงกลางนะฮะเป็นหมาที่เท่มากเลยฮะ
ไม่มีเยลนะครับมีเจลใส่ให้มันเท่ครับ
ดูจากตัวเล็กนะฮะ เห็นไหมฮะ
ลูกมันน่ารักกว่าครับ
ลูกนะฮะแต่ลูกยังไม่เยอะนะเอาละ
เป็นไงครับ
อันนี้ได้ชนะเลยนะฮะโอ้โห
แต่ประเภทนี้ผมจะไม่ประกวดนะครับขี้เหร่เพราะว่าผมหน้าตาดีครับผมไม่ประกวดแน่ครับพันนี้
ทำไมฮะ เราไปต่อดีกว่าครับ
มาครับแล้วมีอีกอย่างครับที่ผมจะอยู่ไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ
อะไรครับผม
จระเข้เผือกครับโอ้โหเป็นไงครับ
โอ้
เขาได้จากประเทศเขมรนะครับได้จากแต่ตัวเล็กๆเลยครับ
จระเข้เผือกนี่คือได้มาจากเขมร
ครับ
คือมันได้มาด้วยกันไอ้จระเข้ตัวนี้เป็นพันธุกรรมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเลี้ยงมาได้5
อ๋อ
ปีนะครับจนได้ตัวใหญ่ขนาดนี้
แต่ว่าผมได้ข่าวมานะฮะไอ้จระเข้ตัวนี้เนี่ยมีราคาถึง7 หลักเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับแต่เขาไม่ขายให้ใครครับเขาไว้ส่วนรวมครับให้คนได้มาดูมาชมกันครับ
อ๋อ
ครับผม
เอาละครับพอผมเห็นไอ้เข้เนี่ย ผมก็รู้สึก
ทำไมครับ
อยากจะไปให้อาหารมันเหลือเกินเพราะที่นี่เนี่ย
คุณบอลอยากจะเป็นอาหารจระเข้
ไม่ใช่ครับอยากจะไปให้อาหารจระเข้เพราะที่นี่เนี่ยเขามีการให้อาหารจระเข้ด้วยแต่ว่าเราอย่ามัวรอช้านะฮะ
อ๋อ โทษทีครับ อ๋อ
เราไปให้อาหารจระเข้กันดีกว่าครับ
ไปไหมครับ
เอาละฮะ ครับตอนนี้นะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราดูจระเข้เผือกไปแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่
เรียบร้อยครับ บ่อจระเข้ครับ
ใช่ฮะและนี่นะฮะคือกิจกรรมหนึ่งของช้างสยามนะฮะแล้วมาดูกันนะฮะว่าที่นี่เนี่ยมันตื่นเต้นมันเร้าใจขนาดไหนนะครับเรามาให้อาหารจระเข้กันเลยครับ
นี่คืออาหารของมันนะครับ
ครับ โอ้โหเป็นไงล่ะครับน่าทึ่งจริงครับที่นี่โอ้โหไม้ตกเป็นไงฮะ โอ้โหคุณบอล
ผมเห็นจระเข้กินผมก็เริ่มหิวแล้วครับ
หิวแล้วครับ
หิวมากครับ
โอ้โหถ้าหิวเนี่ยฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับคุณบอล
ไปกินที่ไหนครับ
ถ้าเกิดเนี่ยบอลหิวใช่ไหมฮะเนี่ยถ้ามาพัทยาเนี่ยผมเนี่ยเตรียมร้านอาหารเนี่ยไว้ให้คุณบอลแล้ว
ครับ
ร้านเนี่ย ว้าวจริงๆครับของเมืองพัทยา
ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับแต่ว่าจะถูกใจไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปฮะว่าจะว้าวขนาดไหนไปเลยครับ
ไปครับ
สายธารไอยรารีสอร์ทแอนด์สปา กาญจนบุรี Thailand. They are comfortable and luxurious rooms, fully equipped with air conditioning, TV, hot cool water system at friendship's price. Also enjoy elephant ride, elephant show, bamboo rafting at Sai Yok Elephant Park, Kanchanaburi, Thailand. 034 532 031. World Wide Web elephantpark.com.
เอาละฮะตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวสปานางฟ้ากาแฟแล้วนะ
แค่ฟังชื่อน่ากินมากเลยนะครับ
เป็นไงฮะ อย่าช้าเดี๋ยวครับเข้าไปนั่งเลยดีกว่าครับ เอ้า รออะไรทำไมไม่ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าทำไมอ่ะ
เอ้าก็ถอดรองเท้าเนี่ยเวลานั่งในเนี่ยมันจะมีสปาเท้าไปด้วย
อ้าวผมก็เห็นว่ามีตู้ปลาผมก็เลยไม่รู้จะนั่งยังไง
โอ้โหเร็วๆถอดรองเท้าเลยนะ
โอ้
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเท้าลงไป เอาละฮะ มันจะกระจะ
มันเหมือน ทำไมมันเป็นไฟดูดหรือเปล่าครับเนี่ย
มันไม่มีอะไรอะละ สั่งอาหารดีกว่าครับ อาหารครับเหมือนเดิมนะครับ
ผมจะไม่รอด
อาหารด่วน
ดูเลยครับ ผมว่าไฟดูดมากกว่านะครับ
นี่ครับ มันเหมือนไฟดูดนะครับตอนนี้มันกำลังต่ออยู่ฮะ
โอเคครับ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสูตรเด็ดของ
โอ้โห
นี่ครับ อันนี้เป็นปากหม้อต้มยำนะครับ
ปากหม้อต้มยำอะครับมา
ใช่ครับสูตรเด็ดของทางร้านเลย
แล้วนี่คือ
ส่วนนี้เป็นปากหม้อเย็นตาโฟ
โอ้โห
โอ้โหปากหม้อเย็นตาโฟ
ครับผม
เอาละฮะ
เดี๋ยวจะลองชิมนี้
ผมขอกินก่อนนะฮะไปซดกันเลยดีกว่า
อืม
ดูข้างในเนี่ยเป็นต้มยำครับ แล้วก็มีข้าวเกรี๊ยวปากหม้อในต้มยำ อร่อยมากครับท่านผู้ชม
ดูกุ้ง ดูกุ้งเลยครับดูกุ้งครับโอ้โห
อร่อยมากจริงๆครับ ระหว่างเรากินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยฮะ ปลาเนี่ยมันก็ต่อเท้าอยู่ตลอดนะฮะเป็นไงฮะอิ่มท้องสบายเท้านะฮะ
เท้าก็ไม่นิ่งนะครับท้องก็ไม่นิ่งนะครับตอนนี้
อร่อยจริงครับ
สมกับที่แนะนำมาจริงๆนะครับ
ใช่ฮะ
ผมไม่สนแล้วนะครับ
ส้มตำปากหม้อครับน่ากินมากครับขอบอกครับ โอ้โหอย่าช้าเลยฮะตอนนี้
ผมขอชิมให้ดูเลยนะครับ เป็นไงครับ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้ส้มตำปูครับ
ส้มตำปูธรรมดานะฮะนี้อ๋อส้มตำปู
ขอบคุณครับ
ส้มตำปากหม้อจะเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มครับ อันนี้เป็น
อ๋อ
อ๋อ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มของตัวนี้ครับ
น้ำจิ้มของอันนี้อ๋อครับ
ใช่
นะครับ
นี่แหละครับ ก๋วยเตี๋ยวตามเนี่ยครับ ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่ร้านนี้เลย อร่อยมากครับ
เย็นตาโฟนี่ก็ใช้ได้นะครับ
ใช่ฮะ
ยอดมากครับเย็นตาโฟ
คือจริงเนี่ยข้าวเกรี๊ยวปากหม้อเนี่ยไม่มีไส้หลายไส้มากนะครับคือในต้มยำเนี่ยเราจะมีข้าวเกรี๊ยวปากหม้อไส้ข้าวโพดด้วย
ครับ ใช้ได้ครับ
มันจะมีรสต้มยำแล้วก็มีข้าวโพดอยู่ข้างในด้วยครับ
นะครับ แล้วสีสวยมากครับดูครับโอ้โหน้ำเงินแดง
อร่อยมากครับ ส่วนนี้ ไส้ผักครับโอ้โห คือก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยจะไม่ใช้เส้นนะฮะแต่ว่าจะเป็นข้าวเกรี๊ยวปากหม้อแทน อร่อยมากจริงครับ
อ๋อ บอลมาทานบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะมาที่นี่ต้องมาแวะร้านนี้เลยฮะ
อันนี้เป็นน้ำทางร้านนะครับ
อ๋อน้ำอะไรบ้างครับผม
จะมีกระน้ำกระเจี๊ยบ น้ำสมุนไพรครับ
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นน้ำเก๊กฮวยครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากครับ
นะฮะ นอกจากจะมีอาหารที่อร่อยนะฮะแล้วจะมีสปาเท้าที่ดีด้วยนะฮะ กินต่อเลยครับนี่คือส้มตำ ส้มตำเนี่ยมันก็จะมี ข้าวเกรี๊ยวปากหม้ออยู่ด้วยนะฮะ
ส้มตำหรือมะกอตำครับ
ส้มตำครับส้มตำครับ รสชาติมันจะแบบกลมกลืนกันมากฮะ
เป็นไงครับดูนี่ครับ
อร่อยมากครับ
ทอดครับ
จำบทเพลงนี้ขึ้นมา
จิ้มอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับ สุดยอดว้าวจริงๆครับ
ขนาดไก่ทอดที่นี่ก็อร่อยมากครับ ไง อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วครับไม่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหม พี่ครับเก็บตังค์ด้วยครับ
อิ่มจนจุกเลยครับ
อ๋อครับครับผม